ของแผ่นดินพม่าเหนือ ฝีมือ <laughs> ก็ไม่ผิดอะไรกับพวกทหารที่อยู่ปลายแถว แล้วอย่างนี้ ท่านจะปกครองไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ยังไง อย่าว่าแต่ผู้คนเลยชเวลง แม้แต่หญิงที่เจ้ารับนามว่าอัครเทวี เจ้าก็ไม่สามารถ ที่จะรักษานางไว้ได้ ถ้าเช่นนั้น เร่งบอกข้าพเจ้ามังมหารามินมาเถิดว่า ในเวลานี้ พระน้องนางอัครเทวี อยู่ที่ไหน เดี๋ยวข้า จะนำวัวช่อฟาง ไปรับนาง ด้วยตัวข้าเอง
อยากรู้ว่าอัครเทวีอยู่ที่ไหน
ใช่
เอียงหูมานี่สิวะ
ฮะ ขอข้างนี้ เน้นๆชัดๆ ทุย ไอ้สามหาว
อาจารย์ อัครเทวี อัครเทวี เจ้ามาที่นี่ได้ยังไง
เป็นอะไรหรือเปล่าเพคะ
พี่บอกให้เจ้ารอพี่อยู่ในวังหลวง นี่มันการสนามรบ ที่นี่มันอันตรายมากอัครเทวีเจ้ารีบหนีไปซะ บอกให้เจ้ารีบหนีไปอัครเทวี
ไม่ได้เพคะเจ้าพี่
เจ้ามาที่นี่ทำไม
เจ้าพี่จะให้หม่อมฉันทิ้งเจ้าพี่ อยู่คนเดียวได้อย่างไรเล่าเพคะ
อัครเทวี
หม่อมฉันทำไม่ได้
เจ้าต้องรีบหนีไป พี่บอกเจ้าแล้วใช่ไหม ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น พี่จะปกป้องเจ้า ด้วยชีวิตของพี่ พี่จะไม่ยอมให้เจ้า ต้องตกต้องไปเป็นของใครทั้งนั้น รีบหนีไปซะอัครเทวี
ขอเดชะเพคะ ได้โปรดฟังหม่อมฉันก่อน เจ้าพี่เป็นองค์จอมกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ เหล่าชาวประชา จะอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุขได้ ก็ต้องพึ่งใต้ร่มเสวตฉัตรของเจ้าพี่ และถ้าหากแม้ว่าเกิดศึกสงครามขึ้นจริงๆและพวกเขาทุกคน จะอยู่กันอย่างได้อย่างไรเล่าเพคะ
อัครเทวี พี่บอกให้เจ้าหนีไป เจ้าพูดแบบนี้ หมายความว่าไงอัครเทวี
ชีวิตของเจ้าพี่ ก็เปรียบเสมือนชีวิตของหม่อมฉันอัครเทวี
ไม่อัครเทวี
หม่อมฉันเป็นต้นเหตุของเรื่องนี้ หม่อมฉันจะขอหยุดทุกอย่าง ด้วยตัวของหม่อมฉันเองนะเพคะ
อัครเทวี เจ้าจะทำแบบนี้ไม่ได้ เจ้าจะทำแบบนี้ไม่ได้ พี่จะขอเป็นผู้เสียสละ เพื่อปกป้องเจ้า และพม่าเหนือ มันคือหน้าที่ของพี่ มันไม่ใช่ความผิดเจ้าเลยครับเทวีรีบหนีไปซะพี่บอกเจ้ารีบหนีไป พี่ขอร้อง อัครเทวี
หม่อมฉันเป็นคนเลือกแล้ว ขอให้เจ้าพี่ ขอร้องในการตัดสินใจของหม่อมฉันนะเพคะ
ไม่อัครเทวี เจ้ารีบหนีไปซะอัครเทวี อัครเทวี
พระองค์ท่านมหารามิ ใหญ่ต้องทำถึงเพียงนี้แล้วเพคะ ในเมื่อพระองค์ก็รู้อยู่แก่ใจ ว่าหม่อมฉันมีพระสวามีอยู่แล้ว นั่นก็คือเจ้าพี่ชเวลอง หม่อมฉันไม่อาจปันใจให้กับชายอื่นได้อีก แต่ได้โปรดจงฟังให้ดีๆนะเพคะ ว่าหม่อมฉันจะไม่มีวัน ที่จะคิดคดทรยศ ต่อพระสวามีของหม่อมฉันได้ เพื่อความสงบสุขของสองแผ่นดิน เห็นแก่หม่อมฉัน ทรงได้โปรด ถอยทัพกลับไปเถอะเพคะ
อัครเทวี